สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร ครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงที่2แล้ว
เรามาดูกันต่อครับว่า
เมื่อกี้เราดูทางภายนอกไปแล้วยังไม่ได้รื้อเลย
ข้างในอ่ะ ที่มีคำถามคาใจกัน ว่าตัวไหนเนี่ย ดูยังไง
ว่าเป็นโรตีหรือมักกะโรนี
ใช่
อ่ะหนุ่มเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ท่อนหน้าเลยดีกว่าเตรียมเครื่องมือให้มา
ท่อนหน้าเนี่ยเราก็
ครับ จะแกะซับแต่ก่อนไหมเอาไงก่อนครับ
แกะหัวกันเลยครับหมอ
เอาได้ครับ
บนลงล่างเลยมาดูว่าไอหัวตัวเนี้ย จริงๆแล้วเป็นยังไง
อันนี้เราเปิดเผยชันสูตรกันแบบเต็มๆนะครับ
นะ อ่ะ มีชิ้นส่วนนะครับ ทยอยลงมานะครับ
อ่ะนี่ครับ
ด้านในหัวเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตรงเนี้ย
ครับ
ด้านบนในจุดนี้นะครับ
ครับ
จะเหมือนมีแป้น ขึ้นมา
ครับ
นะครับเพราะต้องบอกก่อนว่าไอหัวตัวนี้มันเป็นพัฒนามาจากพวก GSVS
ครับ
ซึ่งมันเป็นบล็อกเดียวกันก็ว่าได้ที่มีกุญแจสวิตช์ตรงหัว
ครับ
ตรงนี้มันจึงรู้สึกว่าจะหนาและมีแป้นขึ้นมา
อ๋อโอเค
มันจะมีแป้นเหมือนรับบูทเหมือนรับเบ้ากุญแจนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยเท่าที่เปิดดูเนี่ยเป็นหัวแท้นะครับ
ครับ
เป็นหัว64ตรงรุ่นนะครับซึ่งถ้าเป็นหัว59แล้วอุดรูมาเนี่ยบริเวณนี้มันต้องมีรอยเชื่อมอลูมิเนียมรอยอุดรอยอะไรเงี้ย
ครับ
ให้เราเห็นนะครับ อันนี้หัวแล้ว เดี๋ยวครอบไปก่อนหมอครอบไปก่อนนะครับอันนี้หัวแล้ว ส่วนไฟนะครับขอบไฟหน้าเนี่ยก็จะบอกว่ามันก็ต้องมีเป็นขอบที่มีเครื่องหมายเสียมนะครับ
นี่ตรงหมายตรงนี้
เครื่องหมายตรงหัวนี่เป็นเสียมนะครับ ซึ่ง ของแท้เนี่ยจะเป็นทองเหลืองมาชุบโครเมียมไว้
ครับ
นะครับวิธีการดูอาจจะไม่ชัดเจนให้ใช้แม่เหล็กดูดเอา นะ ต่อไปหมอ
ซับแต่
ซับแตร
ครับ เราค่อยๆไปทีละขั้นตอนเลยนะครับอาจารย์หนุ่ม
ค่อยๆไปเลย
เอาให้เห็นแบบชัดๆกันไปเลยครับ ครับ โอเค
มาดูซับแต่
ขออนุญาตอาจารย์หนุ่มเดี๋ยวผมเดินไปเอาไฟนิดนึง
ได้ไหมครับ ได้ครับได้ครับ
มาส่องให้ดูดีกว่านะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวทีมงานครับขอไฟด้วยครับ ไฟมาแล้วนะครับจันหนุ่ม
เห็นไหมครับหมอ
ชัดเจนครับ
มันจะเหมือนฝักมะขามครับ นะครับแล้วก็
ถ้าดูจากด้านข้างนี่เห็นชัดเลยครับ
อยู่ด้านข้างใช่ไหมหมอ
ครับ
จากที่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะไม่เห็นรอยเชื่อมไฟฟ้ารอยเชื่อมจากทูบเชื่อมเลยเห็นไหม
ครับ
นะครับเพราะตัวนี้สองตัวนี้นะครับถูก ติดโดยวิธีสปอตไฟฟ้าใช่
สปอตไฟฟ้า เดี๋ยวขออนุญาตขอดูนี่ที
เมื่อกี้ไม่มีไฟ นะครับ
เนี่ยฮะเห็นนะครับมันจะมีแป้น
แป้นตรงนี้อยู่นะครับ
นะครับนี่นูน
จะเห็นว่าพอมองเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะเคลียร์มากก็คือว่าไม่มีการ อุดรู
ครับ
นะครับเพราะว่าหัวตัวเนี้ย บางทีก็อาจจะเป็นหัว59อินเดียที่มีทับทิมบนหัว
อืม
ก็มีการเติมเนื้ออลูมิเนียมเข้าไป
ครับ
แล้วก็แต่งด้านบนแต่ด้านล่างเนี่ย ถ้าเป็นหัว59อินเดียเนี่ย
ชัดเจน
มันจะเห็นแผลชัดเจน
มาอย่างนูเก็บนี่กาบ
นะครับ
นี่ดูอันนี้แล้วทีนี้พอมาถึงอันนี้เสร็จปั๊บ เรามาดูในส่วนของบังโคลน
บางคนหน้าบางคน
จริงๆลักษณะของบังโคลนต้องเป็นยังไงจ๊ะหนุ่มเพราะลักษณะที่ผมเคยได้ยินแท้ๆเนี่ย มันคือการเอาสองชิ้นกรรมวิธีมันคือการเอาประกบกันถูกป่ะครับ
ประกบกันแล้วก็เดินสปอตตรงกลางเพราะฉะนั้นวิธีการดูบังโคลนง่ายมากครับคุณเอามือจับเข้าไปตรงตะเข็บกลาง
ครับ
จับด้านในนะครับเพราะด้านนอกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีโป๊เราจะไม่รู้ละ
ครับ
จับด้านในเนี่ยปั๊บเนี่ยเราจะเห็นทันทีว่าเหมือนมีเป็นแผ่นเหล็กซ้อนกันอยู่ พอล้วงปั๊บจะเป็นแผ่นเหล็กซ้อนกันอยู่
อ๋อโอเค
นะครับ
อ่ะ สามส่วนไปแล้วที่เราลองรื้อดู
สามส่วนไปแล้ว
ทีนี้มาต่อกันที่
หัว ซับแต่ตอนนี้เราเริ่มมั่นใจเลยนะ
ครับผม
ว่ารถคันนี้ เฮ้ย
มีโอกาสเป็นไปได้
80% ละ
ครับผม
นะครับต่อไป ไม้ตายของเรานะครับ
ครับ
ไม้ตายของเราคือ ถอดถังน้ำมัน
ขนมขออนุญาต
ถอดถังน้ำมัน
ผมจัดการให้ว่ามาเลย
ถอดถังน้ำมัน
ครับ
ยกขึ้นเลย
นี่
นะครับยกขึ้นเลยปั๊บ ให้เรามองจากด้านหลังเข้ามา
สิ่งที่เห็น
ให้เรามองจากด้านหลังเข้ามาครับหมอ
ครับ
เราจะเห็นว่าซับเนี่ย เป็นรูปตัวยูคว่ำ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
รูปตัวยูคว่ำซึ่ง ถ้าเป็นรถอินเดียเนี่ยอาจจะเป็นแผ่นเหล็ก
อืม
ทึบๆแล้วมีรูกลมๆตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่
หรือไม่มีซับเลย นะครับที่เรามองสปริงก็จะเป็นแผ่นเหล็กแล้วมีรูตรงกลางเหมือนกัน
จริงๆแล้วถ้าดูที่ body เนี่ยไม่นับส่วนประกอบอื่นนะจ๊ะหนุ่ม ถ้ามีโอกาสได้แกะถังขึ้นมาเนี่ยรู้เลยนะจบเลยฟันธงได้ถูกไหมครับ
จบ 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 อย่างอื่นเนี่ยเรื่องจมูกที่เราเกริ่นไปตอนที่แล้วว่าเฮ้ยจมูกมี3แบบ
อ่ะ ครับ
มีแบบจมูกบานใหญ่ นะครับแล้วก็มีจะงอยนะครับแล้วก็จะมีจมูกเล็กลงมานิดนึงแล้วก็มีจะงอยแล้วก็มีจมูกเล็ก
อืม
เท่าไซส์ที่2นี่แหละ
ครับ
แต่จะงอจะน้อยกว่านิดนึง
อืม
อันนี้เป็นข้อถกเถียงกันมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรถแท้ทั้งหมด ที่กล้าฟันธงว่าเป็นรถแท้ทั้งหมดเนี่ย
จริงๆอธิบายทางภาพเนี่ยแม้กระทั่งเอามาเทียบกันเนี่ยดูจากทีวีเนี่ยบางทีมองไม่เห็นนะจ๊ะหนุ่ม
กล้องก็มองไม่เห็น
กล้องก็มองไม่เห็นต้องดูรถจริงเลย่ว่า
ใช
บางอย่างเป็นข้อถกเถียงที่โอเครถแท้หมดแหละแต่ว่า บางทีมันเกิดการ minor change ในการเปลี่ยนแต่ละปี
ผมต้องการต้องบอกก่อนว่าใช่หนึ่งในแต่ละปีสองมีหลายบล็อก
เมืองที่ผลิตอ๋อบล็อกของเมืองที่ผลิต
ใช่มันมีคือ PHO เองเนี่ยใช้วิธีการ เป็นซอส
ครับ
ในแต่ละเมือง
ครับ
แล้วมารวมศูนย์กลางผลิตที่โรงงาน
อืม
รวมถึงในหลายๆเมืองในอิตาลีก็มีการประกอบรถมีการผลิต body รถ
ครับ
ที่กล้าฟันธงว่าแท้เพราะอะไรมีจมูก3แบบที่พูดไปเนี่ยเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ลอกสีเลย
แล้วดู
ลอกสีเลยและจับดูเลยความสนิทความเนียนของ ดั้งกับตัวเหล็ก
ครับ
ดูเลยครับไม่มีรอย
อ่ะมาถึง จุดนี้แล้วเห็นไปแล้ว
ซับใต้ถัง
จับใต้ถังเรียบร้อยกันไปแล้วทีนี้
แค่นี้เราก็ฟันธงได้แล้วว่า
body แท้หรือไม่แท้
body เนี้ยแท้
ครับ
ดูดั้ง
อืม
ซับแต่
ครับ
ดูซับใต้ถัง
ครับ
ดูหัว
อืม
ต่อไปมาดูเครื่องกัน
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวย้ายฝั่งพลิกไปทางนู้นดีกว่า
ครับผม
แป๊บหนึ่งครับ สนับสนุนโดย Vespa Forever Club by เตชะอัมพร